The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกและสามีจบการศึกษาแค่ป สี่ เพราะเป็นลูกคนโตทั้งคู่ จึงต้องออกจากโรงเรียนมาช่วยพ่อแม่ทำงาน ลูกและสามีแต่งงานกัน เพราะผู้ใหญ่เลือกให้ หลังจากที่มีลูกสาวคนแรกแล้ว ลูกและสามีก็มีแต่เรื่อง ระหองระแหงกันมาตลอด จนมีลูกคนที่สาม ก็จะมีการทะเลาะกันอยู่ การทะเลาะกันครั้งสุดท้ายรุนแรงมาก ลูกจึงต้องนำลูกคนเล็ก หนีไปอยู่กับน้องสาวที่ต่างจังหวัด แต่สามีก็ได้ไปรับกลับมา และหลังจากนั้นก็ไม่ทะเลาะกันอีก รวมระยะเวลาที่มีเรื่องระหองระแหงกัน เป็นระยะระยะเวลาเกือบสิบปี โอ้อารมณ์มาราธอนหนึ่งเนอะ ว่าปีสองห้าสามศูนย์ ลูกได้พาลูกคนที่สอง ไปอยู่กับน้องสาวที่อเมริกา เพราะคิดว่าอยากให้ลูกๆได้เรียนหนังสือสูงๆมีความรู้เทียมหน้าเทียมตาญาติพี่น้องคนอื่นบ้าง หลังจากนั้นอีกห้าปี ก็ได้ส่งลูกคนโต กับคนเล็ก ไป อเมริกาเช่นกัน ลูกรู้จักพระธรรมกาย จากการไปวัดสาขาที่อเมริกา เมื่อกลับมาเมืองไทยก็ได้ตามหาวัด และปีพ.ศ. สองห้าสามสาม ลูกก็ได้เข้าวัดพระธรรมกาย แล้วก็ชักชวนสามีให้ได้มาวัดพระธรรมกายด้วยกัน ลูกและสามี ได้มาร่วมบุญกับทางวัดเสมอ สามีของลูกมีโรคประจำตัวคือ ถุงลมโป่งพอง เขามีปัญหาในการหายใจ ต้องใช้เครื่องพ่น หรือเครื่องออกซิเจนช่วยหายใจ และเป็นอัมพฤกษ์อย่างอ่อนด้วย แต่ก็ช่วยตัวเองได้บ้าง เดินได้โดยใช้ไม้เท้าช่วย ในระยะหลังจึงทำให้สามีมาวัดไม่ได้ ลูกก็ต้องคอยดูแลตลอดต่อเนื่อง จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้ติดจานดาวธรรมที่บ้าน สามีสวดมนต์ทำวัดเช้าและเย็นทุกวัน ดูดาวธรรมทั้งวัน อาการสามีก็ดีขึ้น ลูกเริ่มมาวัดได้บ้างในวันอาทิตย์หรืองานบุญใหญ่ แต่ก็มาได้แค่ครึ่งวัน แล้วก็รีบกลับไปดูแลต่อ แต่ลูกและสามีก็ได้ทำบุญทุกๆบุญอย่างต่อเนื่อง กฐินจักรพรรดิในปีนี้ ลูกและสามี ตั้งใจทำอย่างเต็มที่ ได้นำผ้าไตรไปบูชาที่บ้าน ซึ่งสามีก็ได้อธิษฐานทุกวันไม่ขาด จนกระทั่งวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าสี่เจ็ด วันปลูกต้นสน หน้ามหาวิหารหลวงปู่ วันนั้นต้องเอาผ้าไตรไปคืนที่วัด ตอนเช้ามืดในวันนั้น ลูกก็ได้พาสามีเดินออกกำลังกาย รอบหมู่บ้าน แล้วก็สวดมนต์ทำวัดเช้า ทานกาแฟเป็นปกติเหมือนทุกวัน แล้วลูกก็ได้บอกให้สามีอธิษฐานผ้าไตรเป็นวันสุดท้าย เพราะต้องเอาไปคืนที่วัดแล้ว ก่อนมาวัด ลูกเอายาพ่นช่วยหายใจให้เหมือนปกติทุกครั้ง ก่อนออกจากบ้าน ลูกก็บอกสามีว่าจะไปแล้วนะ แล้วเย็นเย็นนี้จะเอาบุญมาฝาก ซึ่งสามีก็ตอบรับ แล้วก็บอกว่าไปเถอะ หลังจากทานอาหารกลางวันที่วัดเสร็จประมาณบ่ายโมง ลูกก็โทรเข้าบ้าน สามีก็บอกว่ารู้สึกไม่ดี ให้รีบกลับ ลูกก็รีบกลับทันที ตลอดเวลาที่เดินทางกลับ ก็โทรคุยกันเป็นระยะระยะ จนกระทั่งครั้งสุดท้ายโทรถามว่าดีขึ้นไหม สามีก็ถามว่าถึงไหนแล้ว แล้วก็บอกว่าอีกประมาณสิบนาทีก็จะถึง ให้คอยก่อน สามีก็บอกว่าเออ แต่พอมาถึงบ้านก็เห็นสามี นอนหงาย เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบรับ ลิ้นดำปากดำเล็บดำมือเท้าเย็นหมดแล้ว ลูกพยายามช่วยเท่าที่จะช่วยได้ แล้วก็เรียกรถพยาบาลมารับเข้า ไอ ซี ยู ปั๊มหัวใจอีกประมาณ สี่สิบห้า นาที แต่ก็ช่วยไม่ได้ สามีได้สิ้นชีวิตแล้วก่อนวันงานกฐินเพียงเจ็ดวัน นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างที่ ไม่อาจรักษาลมหายใจไว้ได้จนกระทั่งถึงวันกฐินจักรพรรดินะจ๊ะ คำถาม ทำไมลูกและสามี จึงได้มาแต่งงานกัน แต่ก็ต้องมาทะเลาะกันแทบทุกวัน ในบางครั้งถึงกับตีกัน หัวล้างข้างแตก โอ้โห มีพลังเยอะเหลือเกิน แสดงว่ารักกันมาก ถึงขนาดที่ต้องขึ้นโรงพัก
อะ ไปโรงพักด้วย
ไปพักผ่อน หย่อนใจ แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันได้จนปัจจุบัน โดยที่ไม่ได้แยกทางกัน เพราะทำวิบากกรรมอะไรร่วมกันมาคะ ลูกและสามีมีบุพกรรมอะไร ทำไมจึงตัดสินใจส่งลูก ไปอยู่ต่างประเทศทั้งหมด ทำให้ลูกและสามีอยู่กันตามลำพัง ทำไมสามีถึงเสียชีวิตกระทันหัน สามีหมดอายุไขหมดบุญหรือมีวิบากกรรมอะไรเข้ามาตัดรอนคะ ทำไมปากลิ้นและเล็บจึงดำและเหงื่อแตกจนเสื้อผ้าเปียกไปหมดทั้งตัว ก่อนสิ้นใจสามีเห็นนิมิตเป็นอะไรคะ ทุรนทุรายไหม เขารู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังจะเสียชีวิต เพราะว่าได้ปิดจานดาวธรรม ซึ่งปกติเปิดดูทั้งวัน ทุกวัน และปิดพัดลมไว้อย่างเรียบร้อย และข้าวที่ตักไว้ก็ไม่ได้กิน ภายในเวลาเจ็ดวันนับจากวันที่เสียชีวิต ลูกได้อ่านใบอนุโมทนา อนุโมทนาบัตร และพูดถึงบุญที่ลูกและสามีได้ทำมาตลอด อยากทราบว่า เขาได้ยินและได้รับรู้ไหมคะนี่เห็นไหมเป็นนักเรียน อนุบาลฝันในฝันวิทยามก็ดีอย่างนี้แหละรู้หลักวิชา ก่อนที่สามีจะเสียชีวิต ลูกได้ทำบุญทอดกฐินจักรพรรดิ สร้างมหารัตนวิหารคดไปหนึ่งเอส และพอสามีเสียแล้ว ในวันทอดกฐิน ลูกก็ได้ทำให้อีกหนึ่งเอส
สา
ลูกสาวและหลานสาวก็ได้ร่วมกันสร้างพระประจำตัวให้หนึ่งองค์
สา
อยากทราบว่าเขารับรู้และได้รับบุญที่ลูกทำให้หรือเปล่า ลูกบอกสามีว่าอย่าเพิ่งกลับ อย่าเพิ่งกลับไป ให้อยู่เอาบุญให้เต็มที่ แล้วมาเอาบุญวันทอดกฐินก่อน แล้วค่อยไป คุยกันรู้เรื่องเลย ขนาดต่างพบกัน ลูกยังอยากทราบว่าในวันทอดกฐินซึ่งเป็นวันที่เจ็ด นับจากวันที่สามีเสียชีวิตสามีได้ไปที่วัดไหมคะ เพราะลูกและน้องสาวของสามี ได้กลิ่นผิดปกติด้วยกันทั้งคู่ และสามีได้เวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ อย่างที่ลูกได้ย้ำตลอดเวลาหรือเปล่าคะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่มีลูกคนแรกแล้ว สามีเคยบวชด้วยความตั้งใจจริงเป็นเวลาเจ็ดวัน อยากทราบว่าอานิสงส์นี้ จะช่วยสามีได้อย่างไรบ้าง วันที่สี่หลังจากที่สามีเสียชีวิต ตอนกลับมาถึงหน้าบ้าน แม่ของลูก อยู่ๆก็ก้าวขาไม่ออก พยายามจะเข้าบ้านแต่ก็เข้าไม่ได้ เหมือนมีคนมาดึงขาไว้
อะ
ใช่สามีของลูกหรือไม่ที่มาดึงขา
เออ
และลูกก็ได้กลิ่นอยู่ในบ้าน กลิ่นคล้ายกลิ่นของสามีลูกในวันที่เสียชีวิต ใหม่ๆใช่กลิ่นของสามีลูก <laughs> จริงไหมคะ <laughs> ในวันเผา น้องชายของลูกมาเผาไม่ทัน คืนนั้นน้องชายได้ฝันเห็นสามีขี่จักรยานมา เรียกให้ไปกินข้าวที่บ้าน และชี้ดูบ้านซึ่งเป็นเรือนไทยแท้ๆและสามีก็ดูหนุ่มขึ้น อยากทราบว่าสามีไปเข้าฝันน้องชายจริงหรือไม่ และบ้านเรือนไทยนั้นคืออะไร ตอนที่สามีเรียกให้ไปกินข้าว น้องชายตอบว่าให้ไปก่อนเดี๋ยวจะตามไป ถ้าตอนนั้นตามไปจริงๆจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องชายหรือเปล่าคะ สามีของลูกได้ฝากข้อความอะไรมาถึงตัวลูกและลูกๆหรือเปล่าคะ และเขาอยากให้ลูกทำอย่างไรหลังจากที่เขาไม่อยู่แล้ว พ่อของลูกเสียชีวิตด้วยโรคชราเคยผ่าตัดต่อมลูกหมากมาก่อน ก่อนตายพ่อได้เห็นเด็กไว้แกะ ไว้แกะสองข้าง แต่งชุดแดงมารับตัว ครั้งแรก <laughs> มาสามคน พวกเราขอร้องว่ายังไม่ให้ไป ครั้งหลังมาสองคน พ่อบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว ต้องไปแล้ว พ่อตายแล้วไปไหน สิ่งที่พ่อเห็นคืออะไร หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เอาหนึ่ง
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปลัมปลากันนะจ๊ะ ลูกและสามี เคยเป็นสามีภรรยากันในอดีตชาติ จึงทำให้มีความผูกพันกันมา แม้จะทะเลาะกันอย่างไรก็ไม่เลิกราจากกัน เหตุที่ต้องทะเลาะกันก็เพราะ ใจร้อนด้วยกันทั้งคู่ อีกทั้งสามีก็มีความเครียดและความกดดันจากการทำมาหากิน แล้วก็มาระบายกับตัวลูก ซึ่งทั้งสองคนก็ต้องต่อสู้ชีวิตกันมาเหมือนเหมือนกันเพราะเป็นลูกคนโต จึงไม่ค่อยจะยอมกันในช่วงแรกๆเกือบสิบปี แต่ก็เป็นลูกด้วยกันสามคน รักยังไง ลูกและสามีไม่ได้มีวิบากกรรมอะไร ที่ส่งลูกสามคนไปเรียนที่ต่างประเทศแล้วก็อยู่กันตามลำพังสองคน เพราะมีความเห็นในปัจจุบันว่า ลูกๆควรจะได้เรียนหรือมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าพ่อแม่ของตน ถ้าจะมีก็ขาดบุญเลี้ยงดูบิดามารดาน่ะ จึงทำให้ลูก ของลูกทุกคนไม่ได้กลับมาดูแลจ้ะ สามีหมดอายุไข เทวดาลงมารักษาก็ต้องตาย ที่ปากลิ้นเล็บดำก็เพราะขาดอากาศธาตุไฟแตก วิบากกรรมก็คือสูบบุหรี่แล้วก็ฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบันละจ้ะ ก่อนสิ้นใจ เขารู้ตัวว่าไม่ไหวแล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องตาย ก่อนตายก็ทุรนทุรายนิดหน่อยไม่มาก คล้ายๆกับ มันดับบุบแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ พอดับแล้วก็เกิด แล้วกายละเอียดก็หลุดออกมา เห็นร่างตัวเอง แล้วก็วนเวียนอยู่ที่บ้านเจ็ดวัน เขาได้ยินและรับรู้ที่ลูกอ่านใบอนุโมทนาบัตร และพูดถึงบุญ ที่ลูกและสามีทำบุญร่วมกันมาตลอดจ้ะ นี่ไหมถูกหลักวิชาได้เรียนมาเนี่ย ก่อนเสียชีวิต ลูกได้ทำบุญกฐินจักรพรรดิให้ หนึ่ง เอส ภายหลังเสียชีวิตแล้วก็ทำให้อีก หนึ่ง เอส และลูกสาวหลานสาว ก็สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวให้อีกคนละหนึ่งองค์ อีกหนึ่งองค์ สามีของลูกก็ได้รับบุญนี้ทุกอย่างเลยจ้ะ ในวันทอดกฐินนั้นสามีก็มาที่วัดกับตัวลูกจ้ะ มาด้วยกันนะ ได้มากราบเจดีย์ แล้วก็เวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ โดย เดินเวียน เดิน เดินลอยๆเวียน ตามกำลังบุญนั่นแหละ หลังจากนั้นก็เห็นทางสว่างได้เดินไปตามทางสว่างนั้น แล้วก็แวบไปเกิดเป็นเทพบุตรสุดหล่อมีวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟสสาม ที่ได้มาอยู่ตรงนี้ก็เพราะได้ทำบุญด้วยความเข้าใจในระดับหนึ่ง แล้วก็ได้ทำบุญในระดับที่มาได้เพียงแค่นี้ฮะ กำลังบุญยังไม่เพียงพอไปดุสิตบุรีจ้ะ แต่ก็ยังดียัง ไปอยู่บนชั้นดาวดึงส์ บุญบวชเจ็ดวันของสามีก็ทำให้ปิดประตูอบายภูมิในชาตินี้ได้จ้ะ ภายหลังจากการตายของสามีได้สี่วัน แม่ของลูกจะก้าวเท้าเข้าบ้าน แต่ก้าวขาไม่ได้เป็นเพราะ เป็นเพราะแม่ของลูกอายุมากแล้ว <laughs> เส้นในขา ก็ไม่ยืดหยุ่นเท่าที่ควร <laughs> สามีของลูกไม่ได้มาดึงขาไว้จ้ะ เขาไม่มีอารมณ์จ้ะ เพราะว่าเขาไปสวรรค์ดีกว่า อีกทั้งกลิ่นของสามีนั้นก็เป็นเพราะความผูกพันกัน เราจำกลิ่นในวันที่สามีตายนะมันติดจมูก ติดมาหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองแหละจ้ะ ที่น้องชายฝันไปเห็นว่า ได้พูดคุยกับสามีลูกนั้น ก็เป็นเพราะจิตนิวรณ์คือมีความระลึกถึงกัน อีกทั้งมาไม่ทันวันเผาเท่านั้นเองอะจ้ะ ไม่ได้อยู่เรือนไทยอะ แต่ว่า ไปอยู่เรือนเทวดา เทพบุตรใหม่กำลังตื่นเต้น และกำลังศึกษาเรียนรู้ชีวิตใหม่ ได้ฝากขอบคุณตัวลูกที่เป็นกัลยาณมิตรให้เขา ได้ทำบุญ เป็นกัลยาณมิตรให้เขาได้ทำบุญ อีกทั้งทำบุญโดยที่ส่วนกุศลไปให้เขา จึงทำให้เขาได้มาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ได้ตระหนักซาบซึ้งเรื่องบุญและผลแห่งบุญแล้วจ้ะ เขาอยากให้ลูกนะทำบุญทุกบุญแล้วอุทิศไปให้เขาอีก อยากได้บุญเยอะๆ เพราะว่าเห็นผลแห่งบุญแล้วนะ ที่พ่อเห็นเด็กไว้แกละสองข้างมาสามคนในตอนแรก และมาสองคนในตอนหลัง ก็เป็นบริวารของภูมิเทวา ที่เป็นเจ้าหน้าที่เขตแถวนั้น ได้มาเพื่อพาไปอยู่ด้วย ในชุมชนของภูมิเทวา ที่เป็นคนจีนจ้ะ ซึ่งหลังจากตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาดังกล่าวจ้า เรามาดูภาพกัน ลูกและสามีเคยเป็นสามีภรรยากันในอดีตชาติ จึงทำให้มีความผูกพันกัน แม้จะทะเลาะกันอย่างไรก็ไม่เลิกราจากกัน เหตุที่ทะเลาะกันก็เพราะใจร้อนด้วยกันทั้งคู่เลย อีกทั้งสามีมีความเครียดและความกดดันจากการทำมาหากินและก็ระบายกับตัวลูก ซึ่งทั้งสองคนก็ต้องต่อสู้ชีวิตกันมาเหมือนกัน เพราะเป็นลูกคนโตจึงไม่ค่อยจะยอมกันในช่วงแรก ลูกและสามีไม่ได้มีวิบากกรรมอะไรที่ส่งลูกไปเรียนที่ต่างประเทศและอยู่กันตามลำพัง เพราะมีความเห็นว่าลูกควรจะได้เรียนหรือมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าพ่อแม่ ถ้าลูก และสามีจะมีก็ขาดบุญเลี้ยงดูบิดามารดาจึงทำให้ลูกทุกคนไม่ได้กลับมาดูแล ต้องดูแลกันเองตามลำพังนะจ๊ะ สามีหมดอายุไขที่ปากลิ้นเล็บดำเพราะขาดอากาศธาตุไฟแตก วิบากกรรมคือสูบบุหรี่และฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบัน ก่อนสิ้นใจทุรนทุรายนิดหน่อยไม่มาก เหมือนดับวุบไปแล้วก็เกิดขึ้น และกาลีก็หลุดออกมาเห็นร่างตัวเอง นอนอยู่อย่างนั้นแหละวนเวียนอยู่ที่บ้านเจ็ดวัน ได้ยินแล้วก็รับรู้ที่ลูกอ่านใบอนุโมทนา และพูดถึงบุญที่ลูกและสามีทำบุญร่วมกันมาตลอด ถูกหลักวิชาเลย ก่อนเสียชีวิตลูกได้ทำบุญกฐินจักรพรรดิให้ หนึ่ง เอส ภายหลังเสียชีวิตแล้วก็ทำให้อีก หนึ่ง เอส ลูกสาวและหลานสาวสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวให้อีกหนึ่งองค์ สามีของลูกก็ได้รับบุญนี้ทุกอย่างเลย ในวันทอดกฐินสามีมาวัดกับลูก ได้มากราบเจดีย์ แล้วก็ได้เวียนเดินเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ หลังจากนั้นก็เห็นทางสว่าง ได้เดินไปตามทางสว่างนั้นแล้วก็แวบไปเกิดเป็นเทพบุตรสุดหล่อ มีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟสสามจ้า ที่ได้มาอยู่ตรงนี้เพราะได้ทำบุญด้วยความเข้าใจในระดับหนึ่งเพราะต้องอาศัย เทพธิดาที่บ้านแม่บ้านเนี่ยคอยแนะนำอะไรต่างๆแล้วได้ทำบุญมาในระดับที่มาได้เพียงแค่นี้ กำลังบุญยังไม่เพียงพอไปดุสิตบุรี จะไปดุสิตบุรีนี่ ต้องสั่งสมบุญกันอย่าง กลั่นกล้าทีเดียวแหละ บุญบวชเจ็ดวันของสามีก็ทำให้ปิดประตูอบายภูมิในชาตินี้ได้ อย่างน้อยก็ได้บวชทั้งหน่อยนะ ให้มีเชื้อไว้ ประเทศไหนเป็นชาวพุทธน่าจะใช้คำพุทธศักราชนะ ใช้พศพุทธศักราช บัดหลังพุทธปรินิพพานไม่ได้กี่ปีอะไรต่างๆอย่าไปใช้อย่างอื่นนะไม่ถูกหลักวิชาหรอก เห็นบางคน อืมเป็นชาวพุทธแต่ไม่ได้ใช้พศอะไรนั่นแหละ ทั้งๆอยู่ที่ ประเทศที่นับถือพุทธ อันนี้ก็ต้อง ศึกษากันเอาไว้ อย่าไปคิดว่าอย่างนั้นสากลนี่ก็สากลพศเนี่ยนี่ก็สากล พูดกันไปเรื่อยๆเถอะ หลังจากสามีตายสี่วัน แม่ลูกก็ก้าวขาเข้าบ้านไม่ได้ เพราะแม่ลูกอายุมากแล้ว เส้นที่ขาไม่ยืดหยุ่นเท่าที่ควร สามีลูกไม่ได้มาดึงขาไว้ อีกทั้งกลิ่นของสามี ก็เพราะความผูกพันกัน และกลิ่นวันที่สามีตายก็มาติดจมูกหน่อยเท่านั้น ติดนิดหน่อยแต่น้องชายฝันเห็นว่าได้พูดคุยกับสามีลูกนั้นเพราะจิตนิวรณ์ คือมีความระลึกนึกถึงกันอีกทั้งมาไม่ทันวันเผาเท่านั้นแหละจ้า เทพบุตรใหม่กำลังตื่นเต้นและกำลังศึกษาเรียนรู้ชีวิตใหม่ ได้ฝากขอบคุณตัวลูกที่เป็นกัลยาณมิตรให้เขาได้ทำบุญ อีกทั้งทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขา จึงทำให้เขาได้มาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ได้ตระหนักซาบซึ้งเรื่องบุญและผลแห่งบุญแล้ว เขาอยากให้ลูกทำบุญทุกบุญแล้วก็อุทิศไปให้เขาอีก ที่พ่อเห็นเด็กไว้แกละสองข้างมากันสามคนในตอนแรก และมาสองคนในตอนหลัง คือบริวารของภูมิเทวา ที่เป็นเจ้าหน้าที่เขตแถวนั้น ได้มาเพื่อพาไปอยู่ด้วยในชุมชนของ ภูมิเทวาที่เป็นคนจีนก็มีความเชื่อก็เป็นอย่างนี้ ซึ่งหลังจากพ่อตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาดังกล่าวจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.